สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับเกม Ragnarok Origin นะครับผมอันนี้จะเป็น ซี บี ที นะครับวันนี้ผมได้ test ตัวของฮันนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของฮันสาย trap นะครับไม่สามารถฟาร์ม Flora ได้แบบว่าไม่สามารถฮิตเดี่ยวได้วันนี้เดี๋ยวผมมาสอนกันนะครับผมสามารถฮิตเดี่ยวได้อ่าหนึ่งครั้งเลยนะครับที่ หมื่นสามพัน สี่หมื่น อยู่ช่วงนี้ ที่เห็นที่หน้าจอเลยนะครับผมคือเงื่อนไขของตัวนี้นะครับเลือดมันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน ผมแนะนำนะถึงจะฆ่าได้ฮิตเดียวได้นะครับแล้วทำยังไงบ้างนะครับผมจะสอนทั้งขนนกนะครับเป็นเซตแล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่นะครับแล้วผมไปทดสอบมาเรียบร้อยแล้วในส่วนของกิฟต์แล้วก็เจ้านี่นะครับผมมีอยู่ห้าอันนะผมได้นั่งลองทั้งวันเลยมาครับเมื่อคืนเป็นกิฟต์กับเจ้าแหวนนะครับ สองอันนี้ เพราะว่าผมอ่านที่ skill แล้วเนี่ยเขาบอกว่า ตัว เอ็ม เอ ที เค เนี่ยมันเพิ่มในของ trap เยอะนะครับแต่ว่า ส่วนของ พี เอ ที เค ก็ได้เช่นกันนะครับมันไม่เหมือนไต้หวันเนาะซึ่งแหวนเนี่ยมันได้เพิ่ม P แดมแดมด้วยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตรงนี้มันจะเยอะกว่าเป็นกิฟต์นะครับปกติจะกิฟต์จะแรงกว่านะครับ อ่า แล้วก็ ในส่วนของตอนนี้นะครับผมได้ใส่ไอ้นี่ไปด้วยนะครับอ้าวเป็นการ์ดแมงป่องครับเพื่อที่จะทำให้มันแรงขึ้น ใครที่ไม่สามารถจะบวกเพิ่มได้แล้วนะครับอ่าก็สามารถใส่แมงป่องนี้ได้แต่ว่าไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายเขาใส่อีกการ์ดหนึ่งกันเนาะอ่ะผมจะถอดนะครับแล้วผมจะใส่ชิ้นอื่นไปก่อนใส่ชิ้นอื่นไปก่อนครับใส่ชิ้นไหนก็ได้ครับ ตอนนี้มีคนตีแล้วเนาะโอเคครับเมื่อกี้โดนแย่งเนาะก็เลยอดได้ลองให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผม trap ให้ดูครับ อ่าได้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน เนาะนี่คือสามารถฆ่า monster ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ผมเป็นผู้เล่นที่สายฟรีนะสามารถฆ่าได้แล้วครับแต่ว่าหลังจากนั้นผมก็เพิ่งจะเติมเข้ามาก็เลยอาจจะไม่เห็นแพ็คไปแล้วนะครับเติมไปประมาณสักเก้าร้อยบาทแล้วนะครับถ้าจะไม่ผิดนี้นะครับที่ผมเติมไปนะครับก็จะเป็นพวกแพ็คเป็นรายเดือนนะแต่ว่ายังเติมไม่หมดนะครับแพ็ครายเดือนแล้วก็ วี ไอ พี นะครับก็คงไม่ได้เพิ่มอะไรผมมากเท่าไหร่แต่ว่าเราจะได้ส่วนของขนนกมาด้วยนะครับสิ่งที่ผมจะบอกก็คือผู้เล่นที่เป็นสายฟรีนะครับสามารถทำได้เหมือนกันนะครับสามารถฮิตเดี่ยวได้จาก monster ตัวนี้นะครับถ้าคุณทำตามคลิปนี้ไปก่อนเนาะอย่างแรกที่คุณต้องทำนะครับคุณต้องไป drop แหวนก่อนสิ่งที่ทำให้ drop แหวนเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับก็เป็นที่ อ่าตัวนี้นะครับ มันชื่อว่า อ่ามุก้านะครับตัวนี้เลยครับมันจะมีโอกาส drop แหวนค่อนข้างดีมากเลยผมไปฟาร์มมาเนี่ยมันเลยได้มาหลายแหวนมากๆนะครับผมปล่อยไว้มาก่อนก็บวกห้าก็พอแล้วนะครับธนูไม่ต้องบวกเยอะนะครับถ้าบวกได้ก็บวกนะมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ก็พยายามบวกขึ้นให้ได้ส่วนพวกหัวพวกอะไรเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะก็มีบางอย่างที่เพิ่มนิดหน่อย นะครับแต่ไม่เยอะมากเราตัดตรงนั้นไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเซตมันนะครับถ้าทำประมาณนี้ได้เนี่ยจะได้ประมาณสัก สามหมื่น ได้หน่อยๆแล้ว อ่าแต่ก็จะขาดอีก สามพัน ใช่ไหมครับมาดูที่ตรงขนนกครับผมอ่ะมันจะปลดให้เราทำเนาะตอนนี้ผมใส่แค่สองเซตนะครับ แนะนำว่าให้ใส่ สีส้ม สาม อันนะครับ อันนี้เพื่อนผมแนะนำมานะครับ ชื่อว่าพี่ออนนะครับ แนะนำมาต้องขอบคุณเขามากนะครับ แนะนำให้ใส่ส้ม สาม ชิ้นครับ แล้วก็ใส่ม่วงชิ้นหนึ่ง มันจะเป็นเซตที่บวกเรื่องของ พี เอ ที เค นะครับ เอ็ม เอ ที เค มาด้วย และยังได้ พี วี พี ด้วย อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะได้ status ตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่องที่สองนะครับ จะใส่เป็นสีขาว เป็นสีส้ม สอง อันนะครับ แล้วก็ใบอันนี้ สอง อันนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้ไปก่อนชั่วคราวนะครับ ถามว่าขนนกหามาจากไหนบ้างนะครับ ไปที่ shop นะ แล้วก็ไปที่ diamond ก่อนนะครับ ซื้อไอ้เจ้านี่ให้ครบเลยครับ ห้า อัน มันจะสุ่มเป็นสี ม่วงมาให้นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นที่แพ็คอันนี้นะครับ นี่เลย สอง ชิ้น ซื้อไปเลยครับ อย่างอันละอันก็พอ เอาไปใส่ได้เลยครับ ต่อมาถ้าใครมีเหรียญแมวสัก สองร้อย นะครับ มาซื้อขนนกชิ้นแรกครับ กับสีแดงอีกชิ้นหนึ่งนะ ที่เป็น พี วี อี นะครับ สอง ชิ้นก็พอแล้ว สีดำจะซื้อมาก็ได้แล้วแต่ นะครับ จะเป็นเพิ่มกันส่วนสองเนาะ อ่ะ ก็ได้สีขาวกับสีแดงมานะครับ แล้วก็ได้ส่วนของ diamond มาเนี่ย ทั้งเซตนี้เลย แล้วก็สองอันนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าคุณสามารถเปิดขนนกได้แล้วเนี่ย ก็เอามาย่อยที่ไม่ใช้ครับ ที่ไม่เกี่ยวกับการใช้งานของคุณนะ อ่า ถ้าเป็นสาย Hunt Trap เนี่ย พวกเกี่ยวกับเรื่อง Defense เนี่ยไม่ได้ใช้เลยครับ ก็ย่อยไปให้หมดเนาะ สีขาวเนี่ยไม่ได้ใช้แน่นอนครับ คุณย่อยได้เลยนะครับ อ่า เนี่ย สีที่เป็นสีนี้นะครับ ย่อยไปเลย เพราะว่าบวกมันไม่คุ้มเท่าไหร่ สีม่วงคุ้มกว่านะครับ และอันไหนที่เป็นที่เราไม่ใช้ครับ ทิ้งไปได้เลยนะ เนี่ย พวกนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็ย่อยได้เลย อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เราย่อยไปเมื่อครู่นะครับ กดที่ Roll Shop ครับ กดที่คะแนน ส่วนตรงนี้เราก็เอาที่เราย่อยไปนะครับ มาซื้อเจ้าชิ้นนี้นะครับ ที่เพิ่มเกี่ยวกับ Int เนาะ แล้วก็ เอ ที เค นะครับ ก็จะเพิ่ม damage ได้เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็ไปบวกขนนกที่เรามีได้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มให้มันมี damage ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มาส่วนของการใส่ที่เดิมนะครับ ก็เอามาใส่ได้เลย อันนี้ผมก็เพิ่งเปิดเนาะ เนี่ยผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่มีสีส้มเดี๋ยวผมไปซื้อมา ใส่ไปก่อนชั่วคราวค่อยว่ากันครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นเซตประมาณนี้ครับ ถ้าบวกได้ก็บวกได้เลยนะ อ่ะบวกได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เพราะมันใช้ไม่กี่ชิ้นเอง อ่ะนี่ผมก็ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยทำเป็นเซตครับ เซตก็ดูง่ายๆเลยคือเราหาชิ้นไหนได้เนี่ย เราดูเซตนะครับ อ่าใส่ส้มกี่อัน ใส่ม่วงกี่อันนะครับ อะไรประมาณนี้ก็จะขึ้นตามเลเวลอันนี้ผมเวลห้าสิบเรียบร้อยแล้ว ตอนผมเวลห้าสิบก็ตีได้ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าเลเวลไม่ค่อยจะต่างเท่าไหร่ ต่อมาครับเรื่องของ skill ครับ การบวก skill ของ Hunter สาย trap เนี่ย จะมองว่าไปทางของ Beast นะครับ แล้วก็ไปทางของ Claymore นะ ก็อย่าอัพอย่างอื่นนะครับ อัพสองอันนี้ก่อนให้เต็มเลย ส่วนของ Blast เนี่ย อันนี้ก็อัพที่หลังเพื่อนนะครับ อ่าเราจะใช้แค่สองอันนี้ แล้วก็ auto แค่ skill นี้นะ ต่อมาครับ ข้างบนก็อัพแค่นี้พอนะครับ อัพให้ครบ สี่สิบ แต้ม นะ อันนี้ไม่ต้องอัพครับ ต่อมา การอัพ status ครับ จะอัพไปทางครึ่งครึ่งครับ จากที่ผมลองผมลองอัพ INT ไปแล้วเนี่ย ไปสุดเลยนะครับ แล้วก็อัพ DEX เนี่ย ก็จะได้ประมาณ สี่หมื่น พอดี แต่พออัพครึ่งครึ่งเนี่ย มันจะเพิ่มประมาณ สี่หมื่นหนึ่ง ถึง สี่หมื่นสอง หมื่นสาม เลยนะครับ แล้วแต่จังหวะเนาะ ก็ น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างมากกว่าเดิม นั่นเองครับ อัพครึ่งครึ่งนั่นเอง ผมคิดว่าว่าจะอัพแบบอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ แล้วผมจะ test ให้ดูนะครับ ระหว่างที่ไม่ได้บวกเลยกับบวกเจ็ดแล้วเนี่ย damage ต่างกันแค่ไหนนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ damage ที่ออกมาได้แค่ หมื่นสี่พัน เท่านั้นครับ ได้แค่ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน เนาะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งครับ ได้แค่ หมื่นห้าพัน นะครับ ที่มากสุด ต่อมาเราจะลองกิฟนะครับ กิฟเนี่ย อย่างที่ผมลองเนี่ย ลอง test มาแล้วน่ะ กิฟเหมือนจะแรงกว่าครับ เพราะว่ามันเพิ่ม stack ตอนต้นที่มากกว่าครับ แต่พอบวกแล้วเนี่ย ในส่วนของแหวนเนี่ย มันได้ อ่า เอ ที เค ด้วยเนาะนะครับ พี เอ ที เค ด้วย มา เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ ดูซิแรงกว่าจริงไหม อ่า เห็นไหมครับ มันได้ที่ หมื่นหกพัน ขออีกรอบครับ ได้ที่ หมื่นห้าพันแปดร้อย นะ มันก็มากกว่าตั้งเยอะนะครับ แต่ทีเนี้ยพอมันบวกเต็มๆแล้วเนี่ย ลองดูที่มันบวกนะ อันนี้มันจะได้ P dam หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ M dam หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลือจะเป็น ห้าสิบแปด ถ้าจะไม่ผิดถ้าเป็นกริปนะครับ มันจะได้ประมาณ แปดสิบ บวกบวกหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่ามันเยอะกว่านะในส่วนของ status ตรงเนี้ย แต่ตรงเปอร์เซ็นต์มันไม่มีนั่นเองครับที่เป็น P dam ก็ลองเทียบได้ว่าน่าจะเป็นส่วนนี้ที่เกี่ยวข้องครับ ว่าแหวนมันเลยเก่งกว่า และหาง่ายกว่าด้วยครับ และผมถ้าใครขี้เกียจฟาร์มนะครับ ก็สามารถไปซื้อที่คะแนนได้ แล้วก็มาที่ส่วนของ นะครับ shop ตรงนี้ตอนเวล สี่สิบห้า เท่านั้นนะครับ สามารถซื้อเจ้าชิ้นนี้ ก็จะมีให้เลือกนั่นเองครับ ให้เลือกเจ้าชิ้นนั้นมา หรือว่าถ้าใครเป็นสายเติมครับ ก็คิดไม่ยากครับ ไปเติมแพ็คนี้ก็พอแล้ว เก้าร้อยแปดสิบแปด ที่เป็นเหรียญแมวเนาะ มันจะได้เจ้าสองชิ้นนี้มาครับ มันจะแรงกว่านะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย ส่วนคนที่ไม่มีเงินนะครับ ไปฟาร์มแล้วก็ใช้แบบผมได้ ผมไม่ได้เติมเยอะ ตอนแรกก็ไม่ได้เติมครับ อันนี้เติมเพื่อที่จะเอารอบของเปิด ซี บี ที เนาะ ไอ Open นะครับ จะได้มีคูณสองเขาบ้างนะ <laughs> เออก็เลยเติมไปหน่อยครับ ปกติผมจะไม่เติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ เนาะ แต่ถ้าใครสนใจจะเติมนะครับ ร้าน Stella Gold Plus รับเติมเกมเกมนี้นะครับ ราคาถูกเติมเร็วแน่นอน มารับบริการกันได้นะครับ บอกเลยว่าทักไปปุ๊บเติมปั๊บครับผม ขอบคุณมากครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะ test ก่อนอีกทีหนึ่งครั้งสุดท้ายนะครับ จะเป็นใส่แหวนข้างหนึ่งครับ ที่เป็นแหวนบวกเจ็ด แล้วลองดู damage นะครับ ครับ เป็นไงครับ ได้ สองหมื่นห้าพัน เลยแค่แหวนข้างเดียว และบวกแค่เจ็ดเท่านั้นเองครับ ค่อนข้างแรงมากเลยใช่ไหมครับ และแน่นอนถ้าคุณใส่สองข้างนะครับ จะโคตรแรงนะครับ นี่เลยครับประมาณ สามหมื่นห้าพัน อ่ะนี่คือ damage ที่แตกต่างกันเยอะมากดังนั้นคุณไปลองกันได้เลยครับถ้าใครไม่เคยใส่แหวนอันนี้สองอันผมลองแล้วเนี่ย grip มันเบากว่า นะผมก็เลยเปลี่ยนมาสองอันเลยตอนแรกไม่มีคนลองครับ ผมไปลองใช้ค้อนเปลี่ยนดูนะพอดีมีเซนีเยอะนะครับพอผม drop การ์ดมาเยอะ ก็เลยลองซะเลยแล้วกันนะครับ อ่ะทุกคนใครที่มีปัญหาเรื่องของ trap ฮันในด่าน Flora ไม่ตายนะครับในฮิตเดียวเนี่ยลองใช้เทคนิคนี้กันดูนะครับรับรองว่า ชนะแน่นอนนะครับเจ้าตัวนี้และถ้าใครนะครับไม่สามารถทำได้เลยจริงๆคุณสามารถที่จะใส่การ์ดอันนี้ไปได้เลย นี่ครับที่เป็นแมงป่องเพราะแมงป่องจะเพิ่มธาตุต้นไม้เนี่ยโดนแรงขึ้นนั่นเองครับ มันจะกลายเป็น สี่หมื่น ขึ้นไป นะก็แรงชิบหายเลยนะครับ นี่ สี่หมื่นสองพัน แล้วถ้าผม buff นะครับ นี่ สี่หมื่นสามพัน ครับแรงมากก็ ลองได้เลยครับบอกเลยว่าแจ๋วแน่นอนยังไงคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย